ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณหลินครับ เมื่อปีที่แล้วเป็นช่วงที่โรคโควิดกำลังระบาด ทางบริษัทที่เราทำงานมีการให้พนักงานสมัครใจลาออกไปเอง โดยจะจ่ายเงินเดือนให้สองเท่า ส่วนใครที่ไม่ลาออก ทางบริษัทจะจ่ายเงินเดือนแค่ครึ่งหนึ่งแต่ให้พักอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง มารวมตัวกันที่บริษัทหนึ่งวัน และเราก็เลือกที่จะลาออกไป เพราะตอนนั้นตาของเราที่แกอาศัยอยู่คนเดียวที่ต่างจังหวัด ต้องการให้ลูกหลานไปอยู่เป็นเพื่อน บอกว่าถ้าใครไปอยู่เป็นเพื่อนแก แกจะยกบ้านกับสวนให้ และพี่น้องคนอื่นส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการ จึงมีแค่เราคนเดียวที่พอจะไปอยู่เป็นเพื่อนแกได้ เราจึงมีโอกาสได้อยู่กับตาที่จังหวัดพัทลุงจากที่พ่อกับแม่เคยพาไปตอนเด็กประมาณสองครั้ง ตอนนั้นเราเดินไปซื้อข้าวต้มตอนเช้ามากิน บังเอิญผ่านบ้านทรงไทยหลังใหญ่หลังหนึ่ง เป็นบ้านทรงไทยสมัยเก่า ดูแล้วเหมือนบ้านคนรวย แต่พอหยุดมองเข้าไปในบ้าน กลับดูทรุดโทรมเหมือนไม่มีคนอยู่ พอวันที่สอง เราเห็นผู้ชายวัยสามสิบกว่ายืนอยู่หน้าบ้าน เหมือนคนสติไม่ค่อยดีออกมายืนมองเราแล้วก็ขอของกินในมือ ตอนนั้นเรากลัวมากจึงรีบเดินกลับบ้านทันที ตอนที่เราเดินก็ยังหันไปมองหลังว่าเขาตามเรามาหรือเปล่า พอกลับถึงบ้านเราก็บอกตาว่าเมื่อกี้เราเจอคนบ้าที่หน้าบ้านหลังใหญ่ ตาจึงบอกว่า อ๋อ ไอ้เล็กน่ะเหรอ มันสติไม่ค่อยเต็มมันไม่เคยทำอันตรายใครหรอก แต่อย่าไปยุ่งกับมันละดีแล้ว แล้วเราก็ถามตาว่า เขาเป็นอะไรเหรอตา ดูจากบ้านแล้วน่าจะเป็นคนรวยอยู่นะ แล้วตาก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป เป็นเรื่องเป็นราวอยู่เหมือนกัน คือสมัยก่อน ตั้งแต่ครั้งทวดของน้าเล็ก เราขอเรียกคนสติไม่ดีคนนั้นว่าน้าเล็กแล้วกันนะเพราะตาบอกว่าน้าเล็กอายุน้อยกว่าแม่เราไม่กี่ปี ตระกูลของน้าเล็กเป็นครอบครัวโนรา คือนอกจากทำสวนผลไม้แล้วก็ไปรำโนราตามงานนี่แหละ สมัยนั้นโนราครูพวงดังและเป็นที่รู้จักมาก และครูพวงก็คือทวดของน้าเล็กนั่นเอง ครูพวงแกมีลูกสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชาย ชื่อพลกับผู้หญิงอีกคนชื่อทีพ และตาพลนี่แหละที่เป็นที่มาของความอาถรรพ์ของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ตาเล่าให้ฟังต่อว่าการเดินทางสมัยก่อนจะใช้จักรยาน บ้านตาพลก็จะไปรำกัน ตอนนั้นตากับตาพลเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งตาพลจะแก่กว่าตาอยู่ สี่ห้า ปี คือที่บ้านตาพลเนี่ยก็ฝึกโนราให้ตาพล และตาพลก็ทำได้ รำและร้องดีด้วย แต่ต่อมาตาพลไปชอบสาวคนหนึ่งที่หมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งสาวคนนั้นก็เป็นญาติกับยายของเรานี่แหละ แต่เสียชีวิตไปนานแล้ว ตอนนั้นตาพลปั่นจักรยานไปจีบสาวพร้อมๆกับตาของเรา ตอนแรกตาพลกับตาก็แย่งกันจีบยายเรานี่แหละ แต่พอยายมีใจให้ตาเรา ตาพลก็เลยหันไปจีบลูกพี่ลูกน้องกับยายเราแทน แต่ตาพลนั้นแกเที่ยวจีบญาติของยายเราเท่าไหร่ก็จีบไม่ติด เพราะญาติของยายเราคนนั้นไม่ชอบผู้ชายที่รำโนรา พอตาพลรู้แกก็ไม่ยอมฝึกโนรา ขอที่บ้านเลิกรำและหัดโนรา จึงทะเลาะกับพ่อของตาพลจนบ้านแตก เพราะตระกูลรับสืบทอดการรำโนรามาทุกรุ่น และตาพลก็เป็นลูกชายคนเดียว ยังไงก็ต้องสืบทอด ด้วยความที่ตาพลอยากได้สาวคนนี้มาเป็นเมียให้ได้ แกยอมเลิกยอมตัดสิ่งที่ครอบครัวทำมาหากินเลย แต่ยังไงไม่รู้ ญาติของยายเราก็ตกลงแต่งงานไปกับคนที่มาสู่ขอ พอตาพลรู้ก็เสียใจไม่เป็นอันทำอะไรเลย เที่ยวเดินไปตรงนั้นตรงนี้ เอาแต่ร้องไห้ พอตาพลแกเสียใจเรื่องความรักมากๆจนแกเคืองว่าที่แกไม่ได้กับคนที่แกชอบเพราะผู้หญิงคนนั้นเกลียดที่ครอบครัวแกเป็นโนรา แกกล่าวโทษว่าเป็นเพราะโนราที่ทำให้แกไม่ได้เมียด้วยความแค้นกับความเสียใจ แล้วแกก็เอาข้าวของทุกอย่างที่เกี่ยวกับโนรา อย่างพวกชุดโนราและข้าวของที่เกี่ยวกับโนราทั้งหมดเอาไปเผาหมดเลย ที่เผาไม่ได้แกก็เอาไปโยนลงคลองหมด หลังจากที่เอาของทุกอย่างไปเผาไปโยนลงคลองหมด ครูพวงที่เป็นพ่อของตาพลก็เสียใจจนตรอมใจตายตามชุดโนราที่เผาไป เพราะโนราคือชีวิตของครูพวง หลังจากที่ครูพวงตายได้ไม่ถึงเจ็ดวัน ก็มีคนเห็นตาพลเที่ยววิ่งร้องลั่นว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว อย่าทำกูไอ้ผีโนรา อย่าหลอกกูกูกลัวแล้ว หลังจากนั้นไม่นานตาพลก็ค่อยๆกลายเป็นคนเสียสติ ตาบอกว่าช่วงแรกๆที่ตาพลยังพอพูดกันรู้เรื่องอยู่ ก็มีคนไปเยี่ยมแกที่บ้าน ไปถามทุกข์สุขกัน ตาพลแกก็บอกว่า มีเงาดำๆสวมชุดโนรามายืนล้อมบ้านแกทุกคืน มาร้องกลอนโนราเสียงเหมือนผีเปรตส่งเสียงดังรอบบ้านแกไปหมด บางทีก็มายืนเรียกให้แกลงไปรำด้วย มากันเต็มไปหมด พอแกไม่ลงไปก็ด่าว่าแก ว่าเป็นลูกหลานที่ไม่ได้เรื่อง และแช่งด่าทอให้แกชิบหายมีอันเป็นไป แกเอาแต่นอนพนมมือร้องไห้ตัวสั่นอยู่บนบ้านคนเดียว ญาติพี่น้องคนอื่นๆก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไง เคยมีคนไปหาหมอผีมาช่วย หมอผีก็ไล่กลับบอกว่ากรรมของมันกูช่วยไม่ได้ ผีนั้นกูสู้ไม่ได้เป็นผีชั้นครูที่มันไปลบหลู่เข้า หลังจากนั้นตาพลก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆคือแกจะร้องโนราตอนดึกๆแล้วก็ออกมาเดินรำไปตามถนน พอสุดทางแกก็รำกลับไปถึงบ้าน ตาบอกว่าวันที่ตาพลตาย แกนอนตายอยู่คนเดียวที่บ้านหลังนั้น คือแกน่าจะตายได้สองวันแล้วก่อนที่จะมีคนไปพบศพ ในคืนนั้นตอนที่กินข้าวเย็นกันเสร็จแล้วตาก็เดินออกมานั่งรับลม สักพักตาก็เห็นคนมายืนกวักมือเรียกอยู่นอกรั้วบ้าน ท่าทางเหมือนตาพล ตาเลยตะโกนถามไปว่า ใครน่ะ พี่พลหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา แต่เงานั้นก็ยังคงยืนอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ตาจึงตะโกนออกไปว่า ใช่พี่พลหรือเปล่า หรือว่าใคร มีธุระอะไรเข้ามาในบ้านสิ ไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบกลับมาเหมือนเดิม จนตาทนไม่ไหว ลุกขึ้นจะลงไปถามให้ถึงที่ แต่ยายก็ออกมาห้ามไว้เพราะเป็นตอนกลางคืน กลัวว่าจะเกิดอันตรายหรือเป็นคนร้ายก็ได้ แต่ตาบอกว่าแกไม่มีศัตรูที่ไหน อีกอย่างถ้าเป็นตาพลจริงๆเกิดเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาจะได้ช่วยกัน แกน่าสงสาร ญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยสนใจ พอตาออกไปถึงที่รั้วบ้านก็ปรากฏว่าเป็นตาพลจริงๆตาเลยถามว่า เอ้าพี่พลเหรอ มีธุระอะไรให้ช่วยบ้างล่ะพี่ มาถึงนี่แล้วทำไมไม่เข้าไปในบ้านล่ะ ตาบอกว่าถึงตาพลจะเสียสติก็จริง แต่กับตาที่เป็นเพื่อนกันมานานตาพลจะพูดจาดีด้วยตลอด แล้วตาพลก็หันหลังกลับและพูดว่า ข้าเข้าไปบ้านเองไม่ได้ จึงรออยู่ตรงนี้ ไปช่วยจัดการที่บ้านให้หน่อยนะ คราวนี้ช่วยครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วตาพลก็เดินออกไปเลย ตอนนั้นตาบอกว่าในช่วงที่คุยอยู่กับตาพลก็รู้สึกเย็นวาบๆและขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เหมือนลมเย็นเยือกแปลกๆทั้งที่ตอนนั้นไม่มีลมพัดเลย และตาก็รู้สึกแปลกกับคำพูดของตาพล ขณะที่ตากำลังงงอยู่นั้นก็ไม่เห็นตาพลเสียแล้ว และตอนนั้นก็ยังไม่มืดมาก ในตอนนั้น จู่ๆตาก็เกิดขนลุกขึ้นมา เหมือนตาพอจะรู้แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับตาพลแล้วแน่ๆแล้วตาก็รีบวิ่งขึ้นไปเอาไฟฉายพร้อมกับบอกยายว่าจะไปดูตาพลที่บ้านเสียหน่อย แล้วตาก็รีบวิ่งออกไปเลย ด้วยความเป็นห่วงตาพลเพราะในใจแอบคิดว่าหรือตาพลจะเป็นอะไรไปแล้ว นี่อาจจะเป็นวิญญาณเดินมาบอกก็ได้ แต่ขออย่าให้เป็นแบบนั้นเลย ตอนนั้นตาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะมันมีอะไรแปลกๆตรงกันหลายอย่าง แต่พอไปถึงบ้านตาพลก็เห็นตาพลยืนอยู่ที่หน้าประตู ตอนนั้นตาจึงเบาใจลงหน่อยเพราะเห็นว่าตาพลคงไม่เป็นอะไร ตาคงคิดมากไปเอง แต่พอตาเดินขึ้นบันไดไปถึงประตูก็ไม่เห็นตาพลเสียแล้ว พร้อมกับได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากในบ้าน ซึ่งเป็นกลิ่นที่เหม็นมาก ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปในบ้านตาก็แน่ใจแล้วว่าต้องเป็นกลิ่นศพของตาพลแน่ๆแล้วถ้าอย่างนั้น ที่เห็นตาพลยืนอยู่เมื่อตะกี้ล่ะ จะเป็นอะไรไปได้นอกจากวิญญาณของตาพล ตอนนั้นตาไม่กล้าเข้าไปในบ้านคนเดียว จนสักพักมีญาติคนอื่นๆของตาพลสองสามคนมาที่บ้านพอดี และญาติตาพลก็ถามตาว่า ตาพลไปบอกเหมือนกันเหรอ ตอนนั้นตาก็งงก็พยักหน้ารับไป แต่ก็ยังไม่เข้าใจในความหมายเท่าไหร่ ทุกคนจึงพากันเข้าไปในบ้าน ทันทีที่เข้าไป ทุกคนก็เห็นว่าตาพลนอนคว่ำหน้า นอนขึ้นอืดอยู่ตรงข้างกับประตู ดูจากสภาพศพคาดว่าน่าจะตายได้สองสามวันแล้ว และญาติของตาพลที่มาก็บอกว่า วิญญาณตาพลไปบอกให้รู้เหมือนกัน โดยคนหนึ่งเล่าว่า ตาพลไปบอกถึงหน้าห้องนอน บอกว่าตัวเองนั้นได้ตายไปแล้วให้ช่วยไปเป็นธุระจัดการศพให้ด้วย ส่วนอีกคนหนึ่งบอกว่าเขากับตาพลเป็นญาติผู้พี่ผู้น้องกันก็จริง แต่ไม่เคยได้ญาติดีกันเลย เพราะไม่ถูกกันก็ทะเลาะกันมาตลอด จนเมื่อสองวันก่อนที่แกจะตาย จู่ๆตาพลก็เดินไปขอโทษและบอกว่า เรามาเป็นญาติกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งตอนนั้นคาดว่าก่อนที่แกจะเสียชีวิตไม่นาน เพราะยังเป็นช่วงเวลากลางวัน ในตอนนั้นยังคิดว่า คงอาจจะเพราะความเสียสติของแกจึงไม่ได้สนใจอะไร จนพอตกกลางคืนอีกคืนถัดไป เดินผ่านหน้าบ้านตาพล แล้วจู่ๆตาพลก็มาดักหน้าและจับมือเขา ตอนนั้นเขาตกใจรีบชักมือกลับ และมือของตาพลก็เย็นเฉียบ กลัวว่าจะถูกทำร้ายเพราะตอนดีๆก็ทะเลาะไม่ถูกกันตลอด จึงรีบเดินหนีแกไปทันที แต่ที่น่าตกใจเข้าไปอีก ตาพลมาถึงที่หน้าบ้านรอเขาอยู่ก่อนแล้ว เขาแปลกใจมากว่าตาพลเดินเลาะมาทางไหนถึงได้มาถึงก่อนเขา เขาจึงตัดสินใจถามไปว่าทำไม จะเอาอะไร และตาพลก็ยิ้มและบอกว่า ถ้าไม่โกรธกันแล้วพรุ่งนี้ไปส่งกูด้วยนะ แล้วยายคนนั้นก็ถามว่าจะไปไหนเหรอ แต่ตาพลก็ยิ้มและไม่ตอบอะไรเลย ตอนนั้นญาติคนนั้นคิดว่าพี่น้องแกที่อยู่หมู่บ้านอื่นคงพาแกไปอยู่ด้วย แล้วบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้ก่อนจะไปเอาของกินมาให้ พอลงมาก็ไม่เห็นตาพลแล้ว จนเมื่อหัวค่ำนี้เอง จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมา กลิ่นเหมือนอะไรตาย เขาจึงเดินไปดูข้างๆบ้านว่ามีสัตว์อะไรตายหรือเปล่า แต่ก็ไม่พบ จนเขาได้ยินเสียงตาพลเรียกชื่อเขาอยู่ทางด้านหลัง พอหันกลับไปมองก็ไม่เห็นใคร เขาจึงแน่ใจว่าต้องเป็นวิญญาณของตาพลมาบอกแน่ๆ เขาจึงเดินไปหาบ้านน้องสาวของตาพล แล้วจึงพากันไปที่บ้านตาพลนี่แหละ หลังจากกลับมาจากบ้านตาพล ตาถึงกับจับไข้ เพราะในชีวิตเคยเห็นผีมากสุดก็แค่เงาลางๆหรือแสงสะท้อนแวบๆเพิ่งเคยได้ยืนคุยกับผีก็คราวนี้แหละ ผีตาพลนี่เฮี้ยนจริงๆแล้วตาก็เพิ่งนึกออกว่าที่ตาพลบอกว่าแกเข้ามาในบ้านไม่ได้ เพราะพ่อของตา ซึ่งก็คือทวดของเราได้บอกกับตาเอาไว้ว่า ทวดได้เอาไม้ที่ผ่านพิธีมาทำเป็นรั้ว เพื่อไม่ให้วิญญาณที่ไม่ใช่บรรพบุรุษหรือลูกหลานเข้ามาภายในบ้านได้ มิน่าล่ะ วิญญาณตาพลถึงได้มาบอกว่าเข้ามาในบ้านไม่ได้ และยืนกวักมือเรียกตาอยู่หน้ารั้ว แต่หลังจากที่ตาพลตายไปแล้วก็ยังมีคนเห็นคนใส่ชุดโนรายืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้นเรื่อยๆมีพีคสุด คือเห็นแค่ท่อนบนส่วนท่อนล่างไม่มี คนที่เห็นถึงขนาดทิ้งจักรยานแล้ววิ่งไปตัวเปล่าๆตอนเช้าถึงค่อยกลับมาเอาจักรยานที่ทิ้งไว้ และค่ำของวันเดียวกันนั้น วิญญาณของตาพลก็ไปหาที่บ้าน ยืนหัวเราะเยาะ แล้ววิญญาณของตาพล จากที่มาในสภาพปกติ ก็เปลี่ยนเป็นตัวเละน่าสยดสยอง เท่านั้นแหละคนที่ถูกวิญญาณตาพลหลอกก็ฉี่ราดและยืนนิ่งตกใจ และหลังจากที่ตาพลตายไปแล้ว หลานชายซึ่งเป็นลูกของลูกของน้องสาวของตาพลก็มาอยู่ที่บ้านหลังนั้น แยกมาอยู่คนเดียวเพราะน้าเล็กเป็นคนเกเรติดยา ไม่ทำการทำงาน พาเพื่อนมากินเหล้าเสพยา และเก็บของเก่าในบ้านขายซื้อเหล้ากินหมด จนญาติญาติเอือมระอาและไม่มีใครเอา เล่ากันว่า น้าเล็กถูกผีโนราที่บ้านหลังนั้นหลอกจนเป็นบ้าไปอีกคน อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ และนี่ก็คือเรื่องราวความอาถรรพ์เกี่ยวกับโนราที่บ้านครูพวงที่ตาเราเล่าให้ฟัง ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ